สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องนึกข่าวกันเรื่องมันจะร้องเอามาทั้งยา
สองมื้อแล้วพญพามไปซักยา
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ไปเองมันเนี่ยนะ
ใจเองได้มัน
คือบ่ได้เฮิงบ่ได้น่าจะไปกับคราวเดียวนะพอฮอดแล้วซักให้หรือบ่
โอ้ยมันค่าชัวสอบ
ว้าอีแบะเขาฮักอี
โอ้ย
โอ้ยเว้าอีแบะเขาฮักกะจื้อ
คนนะพอเช็ดให้กันนะ
อีแบะเขาฮักไว้แล้วแม่จื้อแล้ว
เออเอาคนหนึ่งเพื่อนไหนลุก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 กันนะ
เอ้าไปใหม่
ใครส่งให้น่าส่งอาหารนะอืม
มาพี่ก่อนลุกมาพี่
โอ้ยทูปลาแปลกแปลก
ด้วยแล้วหนาเนาะน่าจะหนาเนาะ
ไม่สวยแล้วสวยตัวน้ำมากินข้าวเลยสบายดีจ้ะพี่น้อง
บาย
โอ้ย
มาเด้อมาลงมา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 
ยุ่งใหญ่เลยครับ
มาอยู่ไว้โอเคครับลูกหละ
ไงคือว่าข้าวโค้งแห้ง
คือจะเอาเบ็ดอยู่เนาะ
อืม
อืม
กลางติดปากไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลางนะมีนึ่งกับเบ็ดอยู่ได้พี่น้องเลยตอนอาบน้ำ
น่าบันนี้ไม่แต่บักใจป้อนแต่มันเบ็ดสัง
เช็ดมือก่อนเช็ดมือก่อนไปเช็ดมือให้มันสะอาดให้ก่อนเช็ดหนาพร้อมเช็ดมาแพ้พูมาแพ้ดีๆพู
น่าลูกอ่ะ อืม น่าก็จะแก้ประทำนี่เลย
เออให้เราแพ้ตัวน่ะ
แม่ไม่เอามา
เช็ดมันเกลี้ยงๆ
น่าจักไปได้แม่น้องบ่ดึงมา
โอ้ย
มันดึงมาเองบ่น้องมันดูมันดึงเบิดสุอัน มันมาหาดึงไปเบิดอีหยังกะ
สบายดีป่าลุงกินเผาน้ำลูกอีเด้อ
เอาไว้ให้หน้าไปไงมันกินแล้ว
อืม กินลูกนะอยากกินสุปหน่อไม้กินบ่ทันบูดบ่
เออบัวได้ใส่ตู้เย็น
เอามาเอออาชีพเก่ามาอาชีพพลนารี
น้องน้ำไม้อยู่ซื่อใส่ปลาดุก
อืม
เฮ้ยไปไปไปแป้งไป
หมกหน่อไม้ให้ปลาดุก
บ่พอดีนะ
อืม
มันปลาดุกเลย
ซื้อเอา
เอาปอดอีลอยว่ะ
ลุก
ฮะ
ไปปล่อยนั่ง
เอาปอดอีลอย
อันนี้นะ
อืม
อืม
เอาเปาะมา
มาหามกินตัวนี้
นี่ก้นบาดนอนเล็บตัวเองเนี่ย
มันยุ้ม
เป็นห้อยอืม
ตอนบ่ใจเอิ้นกี่นะแล้วก็เอิ้นเฮานี่คือว่าอีอี
เสียงไผเสียงเวียดนาม
อืม
ยุบเอาโลดน้ำ
เรื่องลงมาอย่างลงมาหายใช่เราไปไว้รออย่างเอ้าโอ้ยหลายคนเนาะเสียบาแหละเป็นผู้เดียวมันบ่เบิดสนาก้อยตัวเดียวหมายว่าไปกินน้ำเอง
น้ำมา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 โน่น้ำมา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 
ไปกินตอนเที่ยงอีกเหรอ
มามา
อืม
ก็มันสิย่างนะ
เออเอา
หยานหยานบ่ใจกูมาทันที
อืม
ก็จะเถาป่วยอะเนี่ย
ลุกกันลุกกัน
ตุ้งส่งบ่มีตุ้งส่งตุ้งเสือบ่มี
อีพอตัวตัวเทิงมันน่ะอีพอเอือบอีพอเอือบจ้างเขาเอือบใหม่
ผู้เศร้าครับบ่ครับ
ตัวเอือบใหม่มันสินัวเขาใส่เกลืออีกใส่แป้งนัวอีกบ่กินบ่บ่าว
โอ้มีหมักผิกด้วย
บ่าวใจ
มีอะไร
อื
มัน
ม ขวดมันเขาก็บอกเอาออก
ได้พอก่อนครับ
เอาว่าดีเหรอ
อืม
เอามือก่อนไม่พอกำลังมือมาได้ไปไปยืนถ่ายพอไปยืนถ่ายพอเด้อเอาไปไปยืนถ่ายอยู่คนเด้อ
มาห้ามยามมาทางใหม่เลยให้พอใจเขา
เดี๋ยว
กิน
เอาที่ไหนเหรอ
เขาป้อนได้เท่าหนึ่งแต่เช้าบ่กิน
ช่วยของก็นะ
สายหัว
ตายเพราะอีกเหรอ
อืม
อืม
มันบ่ได้กินนมเลยครับ
มันเป็นอย่างไรลูกสาวหลากูเนี่ย
เอ้ยเต่า
ปกติมันกินนมมันบ่กินข้าวเช้า
น่ะคนละมามาคือ
มันสิมันสิว่าป๊อกอิดได้นะมันอย่างคือป๊อกอิดนี่นะ
มานั่งลงลูกมานั่งลงมานั่งลงไว้ไว้ไว้
เออ
เอาปอปอนมามามา
ไปแหนบ้อง
นั่งลง แอะแอะแอะ
อีชกกระบุเอ้ย
มันเห็นเกือบยังงึ่งเป็นอันขนมนะฮะ
มันหอมอย่างคือขนมนี่
บ้านมึงหอมคือขนม อ้ามโว้ยไปบอกกินบ่กินข้าวคำใหญ่คนบ่ลูกกินจะปากโดน
กินในบ้านมึงไปมึงกูบ่
ไม่ใช่
ไปหาปลาคูณไปนะบ่
อืมไปมันไม่ช่วย
เมื่อกี้เข่าอะ
อุ้ย
เอาด้วยก็ด้วยนะ
เป็นโม
พาหน่วยใหญ่ฮะนะ
มึงเห็นอะไรแต่ว่าเฮือนขับบักคือ
เออกะสิเซ่ไปใช่นั่นแหละ
อ่าไงเขากินหมูเขาไหว
อืม
คิดว่าจื้ออยู่ดอก
ลงปองเฮือนปอมี
โอ้ย
มันสิชุกอยู่ว่าไง
พระเฮือนลงตุ
อืมสร้างสร้างบ้านเนาะ
โอ้หน่วยให้ชุกขาด
เนี่ยมันเอาไว้เฮิงยังมันสูง
ส่วน ส่วนทั้งเฮือนปอมีโพนหัวบ้านเพิ่นแว่ลง
อืมเขาก็สิใส่ที่เตือไปใช่นั่นแหละ
หน่วยใหญ่ยังลุ่มไม่ทำอะไร
แล้วก็บอก
อ้อมบ้านอ้อมเมือง
เนาะมันใหญ่มันบ่ได้
ให้เรามาหลานในประตูหัวล้าน
สี หน่วยมันต่าง
เพื่อนเราอยู่เหลือกบ่ล่ะ
ชุด
ชุดบ้าน
ชุดทั้งลุม
อยู่สวนบ้านพุ่น
ชุดลงทั้งลุม
บ้าน
บอกว่าปลาหน่วยใหญ่
ว่าอันนี้ไว้เฮิงมันสิสูงโอ้ย
ชุกลงทางลุม
เพื่อนเราอยู่ชุดบ้านพุ่นลูกคุณไปอยู่ป่า
เขาลุมเพื่อนพอมีเห็นไหม
โอ้ยยังควายกินบ้าน
มันมีหนทาง
เอามีดดีกว่าเอามีดมาบาดกัน
เจ้าไม่อยากเอาให้มันเอาไปแดกใส่อีกมันมันยังแห้ง
เดี๋ยวนะ
อืม
โอ้ยเตอะปากก่อนแล้วพอทันกินกันดิ โอ้ย
มันกว้างกินปลากลางลาย
เอาหม้อกินก่อนนะ
จับเอาเองแล้วก็เตอะปากจบๆแล้วก็ไปเลย
คนดูเลาะอยู่ตลอด
โอเคเห็นว่าเป็นไงครับอื้อเห็นว่า
เราเบิ้งผู้เรียนเพื่อนเกลียด
เป็นไงครับ
ไอ้ร้อยหัวใหญ่ต้องเกลียดกว่าเพื่อน
นั่งกินอยู่ไปซื้อใหม่เนาะ
ลูกชิ้นอยู่อะอยู่หัวดามกันบางอย่าง
ลูกอีโน่เป็นตาช่างไหนเอาบ่ปูแล้วว่าอีหลีบ่ว่ะหัวแอกแอกแอกกัน
เฮ็ดจุลูเรียนในหูนะ
อ่าไม่ยิ่งเลยเอาบ่ปูนะมึงว่าอีหลีบ่ว่ะกูอยากจะหลดเมื่อเดียวนี่ว่ะบ่แล้วบ่ว่ะ
ต้องมาคือกระเนาะเนาะตีนเหรอ
เออ
ว่าลงไปเมื่อวานเพิ่นฮิตซ้อนยามยังว่าสักคือเฮ็ดแนวนี้ว่าซั่นเพิ่นซ้อนร้านหยางกันแล้วหัว
อืม
โอ้ยทำว่าอย่าหาซ้อนคืออะไรเถอะ
เขาเห็นแล้วว่าหลังหน้าเขาตั้งแล้ว
เอาตีน เขาเฮ็ดแล้วเขาคุดคุ้มคุดหยังเขาบอกเรา
อันเดียวก็พอลูก
เพราะอะไรใหญ่กินล้างงูนะ
เขามันได้ย่อดิ
ยัง
อันนี้ก็เจ้นแหงบ่แล้วก็ห่วง
กูว่าไปซอยวะ
หวงไปหวงมาแบบ หึ
กูว่าไปซอยเขา
บอกเขาเห็ดเหรอ
บอกว่าแล้วบอก
เขา
เขาบอกเราแล้วแต่ว่าบ่ได้ไปเห็ดน้ำเด้อพ่อเฒ่า
มึงกับมงกับมา
กินกินกับหมอมันอันนี้
อย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อ เออเราแบบบ่มาแล้วก็บ่มาคงเว้าอยู่ว่าเจ้าก็บ่สำบายบัดนี้ไปเฮ็ดวัดอีกเด้บัดนี้อีแม่ก็คาบปอกมางิ้ว
อ้าว
อืม
เขาตั้งบักพริกได้ไม่เพชรเลยอ่ะ
ไปปลามันแห้งแต่แล้วมันแห้งปอกยากนะ
นี่เข้าวัดบ่มึงน่ะ คือว่าในคอนน่ะเนี่ยจะปลาปลาเทียบเลยป้อนตอกแบบน่ะกูเขาว่าเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่แอวเหรอมัน
กู
บ่จักเฮ็ดวัดบ่จักพี่ช่างพี่ยาเนาะโอ้ย
กูเลิกกูเขาบ่เปลี่ยนดอกมันใจเขาแก่กูเลยเขาอะวางแผนหน่อย
ห่วยเจ้าเขาเมื่อผัดได้บอกอันนั้นนี่เนาะแม่
อืม
อืมเขาถามอะ
มันหลายคนน่ะบ่ต้องปลาดอกพ่อ
เบิ่งหมู่แล้วเห็นเลยมันชวนร้ายหนังหลายๆอยู่ก็ว่าเตี้ยและตีแบบตีกันให้เขาขึ้นเขาแท่งมัดข้านอยู่เทิงโหผมแบกบ่ได้นะผมเริ่มแบกเรียกบ่เป็นน่ะต้องสูดลงมาใครแน่เขาบอกอย่าพังบ่ได้เลยเขาบอก
เอาหุ่นเห็นวัดเห็นว่าพี่น้อง
ไปดึงไปใส่กินตอนนั้นแล้วมากินข้าวแล้ว
นี่พ่อครู่ใจดีว่าช่วยพี่น้องเอ้ยคนน่ะคุ้มมาเฮ็ด
กินข้าวหากระเบิดน้อยเดียว ไปนำไม่ช่วยปัจจิยาเขาได้
เออ
ว่าเขาเขาถูกเขาถูกเหรอ
เอาไปกับเผามา
ไปฮอดห้องการน่ะมึงจักที่เทื่อลาวน่ะว่าช่วย
ภาคของการไปผุนแหละจัง
อืม
ฮอดห้องการเลยลงเลยบาดเนี่ย
เวง
เช็ดเจ็ดพี่น้องเลยรายการเนี่ยเดี๋ยวคนตก
มันมีดอกทางเว
แล้วกันที่นะลาซะ
ไปแล้ว
โอ้ยทางแหวนเรื่องมันวิ่งน่ะ
สิบสอง พอกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว
อืม
ในห้องการ.